ฝากไปบอกเขาทีว่าไม่มีเราต่อไป สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ จะบอกว่าวันนี้ไปงาน Element D Debut นะครับ ไปแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยครับ ก็เลยไม่ได้บอกใครเลย ใครที่ไม่ได้มาเจอกันไม่เป็นไรนะครับ มาเจอกันครั้งหน้านะครับ มอสเหรอ วันนี้เหนื่อยไหมครับ วันนี้เหนื่อยนิดนึงครับ แล้วก็จะบอกว่าถ่ายม่องเบี้ยวแล้วด้วย พุธหน้าทุกคนจะได้ดูม่องเบี้ยวนะครับ อันนี้มาบอกไว้ก่อน เผื่อว่าใครแบบว่าเฮ้ย เอ่อ เผื่อว่าใครคิดถึงม่องเบี้ยวนะครับ เดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าวันพุธหน้ารอติดตามได้เลยครับ มีม่องเบี้ยวแน่นอน คือจะบอกว่าไม่ได้ถ่ายม่องเบี้ยวเพราะว่าช่วงนี้ถ่ายซีรีส์ทุกวันเลยครับ ไม่ได้ถ่ายทุกวันหรอก แต่ว่าถ่ายบ่อย แล้วพอแล้วพอถ่ายซีรีส์ก็ตัดสลับกับถ่ายคอนเทนต์ของค่ายอะไรเงี้ยก็ถ่ายถ่ายแบบเยอะมากเลย ช่วงนี้ก็เลยไม่ค่อยถ่ายม่องเบี้ยว แต่เพิ่งไปถ่ายม่องเบี้ยวมาไม่นานมานี้ ก็รอ ปล่อยวันพุธหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็มาคุยคุยเมาท์มอย ฮัลโหล ฮัลโหล inter fan โอเค ไปแล้ว ไว้เจอกันนะครับ อ๋อ อยากถามเรื่องเสื้อ ตอนนี้ได้เสื้อแล้วนะครับ ก็เอ่อเดี๋ยวผมจะถ่ายโปรโมทวันจันทร์นะครับ แล้วก็น่าจะโพสต์ประมาณวันอังคาร แล้วก็ คิดว่าน่าจะส่งไม่น่าเกินอาทิตย์หน้าครับ ทยอยส่ง ใครที่อยากอัปเดตเอ่อ ที่จัดส่งก็สามารถเอ่ออัปเดตมาได้นะครับ หรือใครอยากจะสั่งเพิ่มก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะครับ ที่เอ่อ ไลน์ แอด Vanity นะครับ สวัสดีครับ พี่นกครับ โอเค วันนี้มาอัปเดตเรื่องเสื้อประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูป สวยๆมาให้ทุกคนดู ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝันดีนะครับ Good night.